ดีครับประชุมยาเสพติดวันนี้ใช่ไหมฮะ ก็ทุกมติที่เสนอมา ก็ผ่านไปตาม นั้นหมด เรื่องของกระท่อม เดี๋ยวผมว่าฟังท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เดี๋ยวว่าท่านเป็นเจ้าของเรื่อง
ในส่วนของที่กระทรวงเสนอไปนี้มันเป็นเรื่องเนาะ เรื่องกระท่อมหรือว่ากัญชากัญชงอะไรมีไหมคะ
วันนี้ กระทรวงเสนอเรื่องการ รับความ ให้ความสนับสนุนข้อเสนอขององค์การอนามัยโลก ว่าในการควบคุมกัญชา ก็ เขาเสนอมา6ข้อเราเห็นด้วย4ข้อ นะครับ เดี๋ยวเราฟังท่านเลขาปปส.แถลงดีกว่านะแล้วก็มีเรื่องของ เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของกระท่อมนะครับ พอดีเรื่องของกระท่อมเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ ท่านเป็นผู้นำเสนอเป็นเจ้าของเรื่องกระทรวงสาธารณสุขก็ จะ ลงนามในเรื่องของ การควบคุม การ ให้มีการ ใช้อย่างไรให้เกิดความปลอดภัยและก็เป็นประโยชน์
ท่านรองเรียนถามเรื่อง
แต่เดี๋ยวเขาจะ
รัฐธรรมนูญหน่อยฮะการแก้ไขรัฐธรรมนูญหน่อยฮะว่า มีสวสสพรรคพลังประชารัฐไปยื่นจะยื่นในศาลรัฐธรรมนูญตีความนะฮะทีนี้ในวันที่ 17 18 นะฮะทางพรรคภูมิใจไทยเองจะลงมติไปทิศทางทางไหนครับ
ลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คือ
บอกแล้ว ใช่ไหมพรรคภูมิใจไทย ก็เสนอพร้อมกับรัฐบาลอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม มาตรา1มาตรา2ไม่แตะ256เอาสสรเอา
ขอย้ำว่าแก้แล้วให้มีสสรแล้วรายละเอียดก็ไปว่ากัน
เอา ใช่ก็พอเป็นสสรมันก็เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนแล้ว
มอง ว่าเป็นการเล่นเกมไหมฮะ แล้วมองว่าเป็นการเล่นเกมไหมครับ
แล้วญัตติ
พรรคภูมิใจไทย
ไม่ใช่ฮะนี่การยื่นวันนี้ฮะ
ไม่ใช่ฮะสสพลังประชารัฐกับสว
ไม่พูดถึงคนอื่นดิพูดถึงเราคนเดียวดิ
แล้วเรื่องญัตติที่เขาจะส่งให้ศาล
พูดถึง ตัวเอง ฮะ
ญัตติที่เขาจะขอส่งศาลให้ศาลส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยค่ะภูมิใจไทยมีจุดยืนตรงนี้ยังไงบ้างอ่ะ
ก็ภูมิใจไทยไม่ได้ไปเซ็นด้วยก็ไม่เกี่ยวแล้วดิ
ก็คือจะพร้อมที่จะ
ภูมิใจไทยรอโหวตอย่างเดียวภูมิใจไทยแก้รัฐธรรมนูญ
เอาแนว
256ให้มีสสร ไม่ว่าใครจะศึกษาอะไรยังไงก็โหวตตามนี้ตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วรอวันยกมือ
ไม่ได้ทำให้เราไขว้เขวใช่ไหมครับการที่เขาจะไปยื่น
ไม่ ก็บอกแล้วไงบอกรอยกมือ
โหวตแบบประชาธิปัตย์นะคะที่ประชาธิปัตย์เขาจะไม่รับญัตติให้ส่งแก้รัฐธรรมนูญอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้คุยกันก็เรามีจุดยืนของเราอยู่แล้ว ส่วนของภูมิใจไทยสสทุกคนแถลงจุดยืนไว้หมดแล้วนะครับ ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินเพราะเป็นรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญต้องเป็นของประชาชน ฟังเสียงประชาชน
จุดยืนดังกล่าวนี้
จะได้ไม่ต้องมีการตีความอะไรกันอีก
ก็คือพรรคไปแนวทางเดียวกันทั้งหมดนะคะ
พรรคภูมิใจไทยอ่ะเคยพรรคภูมิใจนี่ ม้วนหางพร้อมกันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมกัน
แจ้งท่านนายกไปยังอะคะแจ้งจุดยืนให้นายกทราบ
ไม่ต้องแจ้งแถลง มา พูดต่อหน้าประชาชนแถลงข่าวมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ใช่ไหมโต
ท่านรองครับ
ใช่ครับ
ท่านรองครับภูมิใจไทยได้มีคุยกันถึงเรื่องวันที่2 ธันวาที่ศาลนัดอ่านคำวินิจฉัยคุณสมบัตินายกนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับเป็นเรื่องของศาลไม่ก้าวก่าย
แอบเป็นห่วงนิดๆไหมคะ
ให้กำลังใจท่านนายกตลอดเวลา
ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเนาะ ขอบคุณค่ะ